อ่ะอีกแล้วเหรอ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้ป้าไหนยิ้มหวานให้ป้าป๊าสิ ป้าป๊า ไหนป้าป๊าคะ อย่าทำแม่ ไปแล้วนะ แม่ไปทำงานแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน อย่าทำน้องนะ อืม แยะ อย่า อย่าเลียน้อง แน่ แน่ ไป อย่าเลียน้อง <laughs>